สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามค่ำคืนนี้ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของข่าวการย้ายทีมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในค่ำคืนนี้เนี่ยก็มีฟุตบอลดีๆให้เราได้ดูกันนะครับ ผมตัดมาที่เรื่องราวของข่าวการย้ายทีมก่อนนะครับ วันนี้ใส่เสื้อสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์มานะครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์กำลังจะได้ซูเปอร์สตาร์คนใหม่หรือเปล่า แจ็คกิริสนะครับคือดีลที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับสนใจอยู่ แล้วดูแล้วนะแจ็คกิริสเหมาะกับการเป็นซูเปอร์สตาร์ที่สเปอร์ด้วยเช่นกันนะครับ เรื่องราวของเบนจามิน Sesko นะครับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้เวลา Sesko ตัดสินใจ 48 ชั่วโมงหลังจากนี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มองกอนเซโล Ramos รอไว้เช่นกัน เรื่องราวของลิเวอร์พูลกับอเล็กซานเดอร์อิซัก ยังไง ลิเวอร์พูลก็ยังรอนะครับไฟเขียวจากนิวคาสเซิลนั่นแหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้ารายการเลยครับวันนี้นะครับเรื่องราวของข่าวการย้ายทีมนะครับสนุกเหมือนเดิมนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันในค่ำคืนนี้นะครับ ข่าวที่ 1 วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของสโมสรเอเวอร์ตันนะครับเรื่องราวของเอเวอร์ตันก็คว้าเพชรเม็ดงามนะครับของวงการฟุตบอลอังกฤษนั่นเองนะครับสโมสรเอเวอร์ตันนะครับกำลังที่จะคว้าตัวไทเลอร์เดบบิงนะครับด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์นะครับ คือตอนนี้สโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเมื่อก่อนนี้นะครับได้ตั้งค่าตัวของไทเลอร์เดบบิงเนี่ยนะครับเป็นราคาที่แตะต้องไม่ได้เลยนะ เดบบิงวัย 19 ปีนะครับตกเป็นข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่หลายๆทีมนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเดบบิงมีสัญญาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันจนถึงปี 2027 ก่อนหน้านี้นะครับแน่นอนตัวของเขาเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่พรสวรรค์สูงนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับวันนี้นะตัวของไทเลอร์เดบบิงเนี่ยนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรนะคือวันนี้รัสเซลมาตินเนี่ยผู้จัดการทีมสโมสรเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ได้ออกมายกย่องนะครับในตัวของไทเลอร์เดบบิงว่าเป็นนักเตะที่เล่นฟุตบอลสวยงามนะครับและก็ หลายๆคนยอมรับนะครับว่าตัวของเดบบิงเนี่ยชัดเจนมากสำหรับพรสวรรค์ เขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ชัดเจนและเหลือเชื่อ และเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยดาวรุ่งหลายๆคนเนี่ยทำไม่ได้ สำหรับสโมสรเอเวอร์ตันเองนะครับก็พยายามเซ็นสัญญากับนักเตะที่อายุน้อยใช้งานได้ยาวๆนะครับและนี่คือโอกาสนะครับที่สโมสรเซาท์แฮมป์ตันจะปิดดีลไทเลอร์เดบิง สรุปเรื่องราวของไทเลอร์เดบิงกับเอเวอร์ตันง่ายๆนะครับก็คือเอเวอร์ตันยื่นข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์ให้กับเซาท์แฮมป์ตันไปแล้วเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะครับต้องการค่าตัวที่สูงกว่านี้แต่ดูเหมือนว่านะครับในส่วนของดีลนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่ก็รอดูกันนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยก็มีมุมมองในการจัดการทีมด้วยนักเตะที่อายุน้อยๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่2ในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวของเลนันโดทอสซานะครับกับเรื่องราวของกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ เรื่องราวของสโมสรอาร์เซนอลนะครับวันนี้เรย์พาเลอร์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า นักเตะที่สโมสรอาร์เซนอลนะครับสมควรเซ็นมากที่สุดในเวลานี้ก็คงไม่พ้นเอเบเรซี่เอลเซ่นะครับ เรย์พาเลอร์นะครับตำนานอาร์เซนอลนะครับได้ออกมาพูดนะครับในบทวิจารณ์ชัดเจนนะครับว่าเอลเซ่คือเป้าหมายของมิเคลอาร์เตต้านะครับเอลเซ่กำลังอยู่ในช่วงของ peak เลยเรียกกันว่าตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเซ็นสัญญานักเตะมา6รายรายที่7เนี่ยนะครับเอลเซ่เนี่ยนะครับเขาสนใจที่มาอยู่กับอาร์เซนอลด้วยเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับต้องการเอเบเรซี่เอลเซ่ขายในราคาประมาณ 67.5 ล้านปอนด์ซึ่งถือว่าราคาแพงมากนะครับ ในส่วนของเรย์พาเลอร์ก็กล่าวนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอลเซ่เนี่ยเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะอาร์เซนอลจะต้องขายทอสซาหรือมาติเนลลี่ออกไปก่อนเอลเซ่เป็นนักเตะที่น่าทึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามทอสซาวัย30 ปีตอนนี้นะสัญญาหมดปี 2026 ก็คาดการณ์ว่าไม่ต่อสัญญาน่าจะขายออกไปนะครับในส่วนของตอนนี้นะครับ ต้องเรียกกันว่า เฟเนบาเช่ในเฟเนบาเช่เนี่ยเป็นข่าวกับเรนันโดทอสซาในขณะเดียวกันนะครับในตอนนี้นะมาติเนลลี่เองอ่ะสัญญาจะหมดช้ากว่าทอสซาปีหนึ่งจะหมดในปี 2027 นะครับแล้วก็มีออปชั่นบวก1ปีด้วยฉะนั้นความสนใจจากซาอุดิโปรลีกมีนะครับแต่ไม่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนใดๆก็รอให้เวลามันห่างไปอีกนิดนึงนะครับสรุปประเด็นนี้นะครับอาร์เซนอลต้องการใครแน่อาร์เซนอลต้องการเซ็นสัญญากับเอเบเรซี่เอลเซ่เรพาเลอร์นะครับตำนานอาร์เซนอลก็เชียร์นะว่าจะต้องขายทอสซาออกไปหรือมาติเนลลี่ให้ได้ก่อนเพื่อปรับสมดุลทางการเงินวิเคราะห์ดีลนี้นะครับเอลเซ่เนี่ยเป็นนักเตะที่โปรไฟล์ตรงกับมิเคลอาร์เตต้ามากๆและเหมาะสมกับอาร์เซนอลทั้งปวงในขณะที่ทอสซานะครับแน่นอนเขาจะต้องออกจากทีมไปส่วนมาติเนลลี่นะครับอาจจะมีสัญญาอยู่กับ Man Utd เอาเข้าไปนะครับมาติเนลลี่เนี่ยได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเขาต้องอยู่กับอาร์เซนอลต่อไปรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับเรื่องราวของเชลซีในค่ำคืนนี้นะครับเปิดทางแชบี้ซิมอนเลยนะครับ สโมสรเชลซีนะครับเตรียมปล่อยเลสลี่ชูวูเมกอาโออูโกชุกบูนะครับอูโกชุกบูมิดฟิลด์วัย 21 ปีนะครับให้กับสโมสรเบอร์ลี่ถาวรนะครับ เบอร์ลี่นะครับแน่นอนทีมนี้นะครับเพิ่งเลื่อนชั้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับหลังจากถ้าย้อนกลับไปเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเชลซีเนี่ยเซ็นสัญญากับอูโกชุกบูมาเนี่ยนะครับค่าตัว 23 ล้านปอนด์เซ็นสัญญา 7 ปีด้วยนะ แต่ปรากฏว่านะครับโอกูชุกบูเนี่ยนะครับก็ได้เล่นแค่ 567 นาที สิ่งสำคัญที่สุดนะครับรายงานจาก The Athletic นะครับได้ confirm ว่าสโมสรเบอร์ลี่นะครับภายใต้การคุมทีมของสกอตต์ ปาร์เกอร์นะครับก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าได้ตกลงเงื่อนไขกับเชลซีในการเซ็นสัญญากับ ตัวของเลสลี่โอโกชุกบูไปแล้วตอนนี้นะเขาก็จะเซ็นสัญญากันละ และที่แน่ๆนะครับเบอร์ลี่นะครับการเสริมทัพในระดับนี้นะเสริมไคลวอลเกอร์มาเนี่ยน่าสนใจมากนะครับผมสรุปประเด็นสำคัญของเชลซีในค่ำคืนนี้นะครับว่าสโมสรเชลซีนะครับตกลงขายเลสลี่โอโกชุกบูนะครับให้กับเบอร์ลี่ถาวรแล้วค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ 23 ล้านปอนด์นะครับก็เป็นนักเตะที่โดดเด่นกับเซาท์แฮมป์ตันแต่วันนี้นะครับก็ถึงเวลาย้ายออกจากทีมไปก็อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซักกันบ้างนะครับและนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับยังคงติดตามอยู่นะครับ เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับในค่ำคืนนี้อัปเดตตรงไหนผมตามบทความมาจาก Sky Sports นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ละเอียดเลยนะ คืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับได้ตัดสินใจแล้วนะครับก็ซ้อมอยู่ที่สนามนิวคาสเซิลนั่นแหละแต่ลิเวอร์พูลเองนะครับก็จะกลับมาพร้อมสถิติโลกใหม่นะครับไม่ใช่สถิติโลกเขาเรียกว่าสถิติในพรีเมียร์ลีกใหม่นะครับก่อนหน้านี้นะครับเป็นที่เราทราบกันแล้วเนาะว่าข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับ120 ล้านปอนด์บวกโบนัสนะถูกปฏิเสธไปนะครับ เอ็ดดี้ฮาวยอมรับนะครับว่าตอนนี้นะครับในรายงานจาก Daily Mail เนี่ยเขาก็ไม่ค่อย happy กับพฤติกรรมของอเล็กซานเดอร์อิซักเท่าไหร่หรอกแต่อะไรก็ตามนะครับตอนนี้นะลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็ยังมีภารกิจนะครับที่ต้องเซ็นสัญญากับอีก2ดีลก็คือดีลของเนี่ยกองหน้านี่แหละนะครับก็จะคงมีคนเดียวนะลิเวอร์พูลอ่ะกองหน้าก็คือตอนเนี้ย ก็คืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับและอีกคนนึงก็คือกองหลังนั่นเองผมสรุปประเด็นใน Sky Sport แบบเร็วๆเนาะเพราะว่าเราก็ฟังกันมาทุกวันเนี่ยนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยนะครับวันนี้กลับมาซ้อมนะครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องยื่นข้อเสนอนะครับไม่ต่ำกว่า140ล้านปอนด์แน่เอ็ดดี้ฮาวนะครับเขาบอกวิจารณ์พฤติกรรมของ อเล็กซานเดอร์อิซักแบบตรงไปตรงมาด้วยนะว่ายังไม่เป็นมืออาชีพลิเวอร์พูลจะยื่นรอบ2แน่นอนนะครับจากสถานการณ์นะครับเวอร์จิลฟันไดเนี่ยแน่นอนเขายังเป็นกองหลังตัวหลักแล้วก็ประตูก็เป็นอลิสันคือตำแหน่งเหล่านี้มันแข่งขันกันอยู่นะประตูอะแต่สำหรับเวอร์จิลฟันไดนะครับต้องหาตัวแทนแบบใจเย็นๆเลยแล้วต้องดูว่าเข้าระบบไหมลิเวอร์พูลจำเป็นนะครับที่จะต้องเซ็นสัญญากับกองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับเรื่องราวของสโมสรเชลซีในค่ำคืนนี้นะครับก็เรื่องราวของคีแลนดูเบอรี่ฮอลล์นะครับ คีแลนดูเบอรี่ฮอลล์นะครับตอนนี้วัย26 ปีเนี่ยกำลังมีก้าวสำคัญนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันมีหลายสโมสรเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับตัวของคีแลนดูเบอรี่ฮอลล์นะครับทีนี้ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยดูเบอรี่ฮอลล์เนี่ยได้ลงสนามนะครับ19 นัดก็ถือว่ามีส่วนช่วยกับทีมคว้าแชมป์นะครับแต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้นะในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าดูเบอรี่ฮอลล์นะครับถ้ายังไม่ได้เล่นสม่ำเสมอทุกสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสจะหลุดจากทีมชาตินะครับอะไรประมาณนี้นะอันนี้ผมก็ต้องไปตามมันเองละในส่วนของฟูลแลมนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจด้วยเช่นกันแต่เดี๋ยวนี้ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลายหน้ารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแอนโทนีกันบ้างนะครับแอนโทนีเนี่ยเป็นดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่จะขายออกไปนะครับล่าสุดนะครับส่วนของแอนโทนีนะครับรายงานจากสื่อนะครับได้ confirm ว่า ตอนนี้นะครับในส่วนของแอนโทนีเนี่ยต้องการออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เร็วที่สุด และอย่างหนึ่งนะครับรูเบน อัมริมเนี่ยจัดแอนโทนีนะครับไว้ในกลุ่มที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าแอนโทนีเมื่อก่อนเนี่ยเล่นเป็นร่างทองเลยแต่พอมาตอนนี้นะครับมาอยู่ในตอนนี้มาอยู่ในยุคนี้ก็แตกต่างกันไปนะครับผมสรุปง่ายๆนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่อัปเดตในส่วนของดาร์วิน นูเยสนะครับก็คือ โปรเจกต์ต่างๆสำคัญนะครับแล้วก็ตอนนี้นะในส่วนของ การขายผู้เล่นบางส่วนเนี่ยนะครับก็ยังไม่ชัดเจนว่าใครจะออกใครจะไปแต่ที่แน่นะครับแอนโทนีเนี่ยจะไปก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิลเฟรด เอ็นดีดีกันบ้างนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยต้องทำใจนะเพราะว่าตอนนี้นะครับวิลเฟรด เอ็นดีดีเนี่ยได้รับความสนใจจากสโมสรเบฟิตัสนะครับเดี๋ยวนะเบซิตัส อีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญนะครับในพอดแคสต์ฟาบริซิโอ โรมาโนได้ทำการ confirm นะครับว่าสโมสรเบซิตัสในตอนนี้นะครับก็ได้ยื่นข้อเสนอนะครับในดีลของ เอ็นดีดี วิลเฟรด เอ็นดีดีอย่างเป็นทางการไปแล้วและรายงานจากเบนจาคอบนะครับก็ยืนยันว่าดีลนี้นะครับ เอ็นดีดี ตกแค่8ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนะครับดีลนี้เนี่ยมันก็เป็นดีลที่เหมือนกับว่าไงอ่ะเหมือนที่โรมาโน่บอกไว้นะครับก็คือตัวของวิลเฟรด เอ็นดีดีมีโอกาสไปอยู่ในตุรกีมากนะครับโรมาโน่รายงานอย่างนี้ก็น่าจะชัดละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยโยฮันวิซ่าเนี่ยนะครับต้องการที่จะไปอยู่กับนิวคาสเซิลก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ อ้าวเดี๋ยวนะ เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องราวของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ เวลานี้นะครับในส่วนของซอนฮึงมินเองนะครับก็ได้เปิดตัวกับสโมสร LAFC ไปแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามซอนย้ายออกจากสเปอร์นะครับหลังจากที่อยู่ที่นี่มาเนี่ยนะครับเกือบ10 ปี วันนี้นะครับโทมัสแฟรงค์นะครับก็เป็นเฮดโค้ชของสเปอร์นะครับก็บอกว่าในดีลของซอนฮึงมินตอนนี้ใกล้เสร็จสิ้นแล้วในส่วนของโรมาโน่นะครับก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้นะครับในส่วนของดีลเนี่ยการใช้เงินเนี่ยได้รับการอนุมัติหมดละและเชื่อกันว่านะครับค่าเหนื่อยค่าอะไรก็ตามนะครับเรื่องราวของ ซอนฮึงมินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาทีนี้สิ่งที่จับตามองต่างหากล่ะ ในสื่อต่างประเทศนะครับเขาบอกกันว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ สิ่งที่สเปอร์กำลังสนใจอยู่ก็คือแจ็คกิดิสเนี่ยนะครับหลังจากที่เจมส์เมดิสันเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บแจ็คกิดิสกลายเป็นตัวเลือกของทีมแบบชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้นะ เมดิสันเนี่ย แน่นอนมีโอกาสที่จะเจ็บยาวนะคือบางคนบอกว่าเอ็นไขว้หัวเข่าเนี่ยอาจจะพังก็ได้อาจจะขาดนะครับฉะนั้นในดีลนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่าแจ็คกิดิสนะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่มีโอกาสมาอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์นี่นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญนะครับเรื่องราวของคานี่ชูบูเมกานะครับ กองกลางดาวรุ่งวัย 21 ปีนะครับก็มาอยู่กับแอสตันวิลล่าเนาะแต่ล่าสุดนะครับชูบูเมกานะครับตอนนี้ก็เล่นให้กับเชลซีไปทั้งหมด 32 นัดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในพอดแคสต์ของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ทำการยืนยันว่าในขณะนี้นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับกำลังเปิดการเจรจานะครับแล้วก็มีโอกาสที่ดีลนี้จะประสบความสำเร็จนะครับก็คือการย้ายทีมนั่นเองแล้วก็ ในส่วนของเชลซีนะครับในดีลของชูบูเมกาเนี่ยก็จะขายออกถาวรไปเลยนะครับค่าตัวของชูบูเมกาอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์นะครับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับมีความชื่นชอบในฝีเท้าแต่ว่าดีลนี้ยังไม่มีใครยังยื่นอย่างเป็นทางการก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไทริกจอร์จนะครับไทริกจอร์จวัย 19 ปีนะครับล่าสุดนะครับปีกดาวรุ่งของเชลซีนะครับกำลังเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเจรจากับชาบี้ซีมอนคือผมจะบอกว่าตอนนี้ RB ไลป์ซิกนะครับพยายามที่จะขายผู้เล่นออกไปอย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับนายจอร์จนะครับก็คือไทเลอร์จอร์จเนี่ยนะครับก็เป็นปีกดาวรุ่งนะครับตอนนี้กำลังพยายามพัฒนาตัวเองอยู่นะครับอันนี้ก็ผมก็จะไม่ลงโฟกัสมากนะเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเบนจามินเชสโกนะครับในค่ำคืนนี้นะครับมีหลายๆเรื่องให้ปวดหัวเลยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสามารถที่จะปิดดีลเบนจามินเชสโก ได้หรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้นะครับคาดการณ์กันว่านะครับตอนนี้ถ้าสรุปดีลของเชสโกแบบเร็วๆเลยอ่ะก็คือนิวคาสเซิลนะครับยังคงหวังที่จะเซ็นสัญญานะคือเหมือนกับว่าเหมือนกับอะไรอ่ะเบนจามินเชสโกนิวคาสเซิลเนี่ยให้เวลาในการเซ็นสัญญากับเบนจามินเชสโกแค่2วันหรือมัน48ชั่วโมงนะครับในรายงานจากสื่อนะครับได้ทำการ confirm นะครับว่าตอนนี้กอนคาโล Ramos นะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ เติบโตนะครับแต่ว่าต้องอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงก่อน ผมสรุปง่ายๆนะครับว่าตอนนี้นะครับในดีลของอิซักเนี่ยไม่มีความแน่นอนเลยแล้วค่าสถิติต่างๆนะครับผมคงไม่เทียบหรอกจนกว่าเขาจะ ลงสนามนะครับสรุปง่ายๆนะครับตอนนี้นะเรื่องราวของเบนจามินเชสโกเนี่ยนะครับนิวคาสเซิลให้เวลา48ชั่วโมงสำหรับการเขาเรียกว่าอะไรนะ48ชั่วโมงนะครับในการตัดสินใจของเชสโกเพราะว่าตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลก็เตรียมหาตัวแทนรออยู่แล้วเช่นกันนะครับสถานการณ์นี้นะครับก็เหมือนกับใครตกลงก่อนคนนั้นก็ได้ รอดูกันนะครับ หมดหรือยังโอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของข่าวการย้ายทีมในค่ำคืนนี้นะครับผมไม่ได้นำเสนออะไรมากมายเลยนอกจากการอัปเดตนะครับก็ในส่วนสุดท้ายของรายการนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านดูฟุตบอลอยู่นะแต่ว่าคืนนี้ผมคงจะเอาแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้าแล้วนะครับในส่วนสุดท้ายของรายการนะครับขออนุญาตขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับสวัสดีคุณแตงสวัสดีคุณก๊อฟนะครับสวัสดีนะครับเสื้อสเปอร์เนาะเสื้อสวยเนาะสวัสดีคุณโนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณคาเซมิโร่สวัสดีคุณประสิทธิ์สวัสดีคุณออสแอดนะครับขอบคุณมากนะครับท่านเป็นสมาชิกช่องผมด้วยสวัสดีคาเซมิโร่นะครับก็รอ here we go เนาะว่ากันไปสวัสดีคุณแวนด้านะครับสวัสดีคุณชาติชายนะครับ FC จากกทมสรุปแมนยูได้แล้วเหรอเบนจามินเชสโกตอนนี้นะครับที่ผมอัปเดตล่าสุดเนี่ยสกายสปอร์ตก็คือเชสโกจบที่80ล้านยูโรนะครับประมาณ70ล้านปอนด์แต่เขากำลังผลักดันให้ดีลนี้นะครับสูงที่สุดนะแต่ว่า เดี๋ยวก็ได้คำตอบแล้วล่ะนะครับ โอเคสวัสดีคุณแม็กนะครับสวัสดีนะครับ FC จากพระนครศรีธรรมราชขอไปนะครับนครศรีธรรมราช สวัสดีคุณหลวงหลานปู่หมื่นนะครับลิเวอร์พูล 2-0 แล้วเหรอผมไม่ได้ดูเลยครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เรอัลเบติสเงียบไปเลยถูกแล้วครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับสวัสดีคุณทาทานะครับสวัสดีคาเซมิโร่ด้วยนะครับสวัสดีคุณ อาฮาม่านะครับ สวัสดีคุณภาสันประสันนะครับสวัสดีนะครับคุณประสานสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพานุวัฒน์ด้วยนะครับเชสโก้ตอนนี้นะครับสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้เวลา48ชั่วโมงในการตัดสินใจละนับถอยหลังละนะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เรียกว่าอะไรอ่ะ คือเดี๋ยวเตรียมข่าววันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ